เอามาถึงจุดขายหญ้าของแม่ตุ้ยนะครับแม่ตุ้ยสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมทำนาหญ้ามานานหรือยังครับผมนี่
โอ้ย หลายปีแล้วล่ะ
ครับ ประมาณกี่ปีครับ
ฮ้วย หลายปีอยู่ ตั้งแต่สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีพู้น เกี่ยวแต่หญ้าอยู่นี่พู้น
เรียกว่า ค่อนครึ่งชีวิตเลยนะครับผมอยู่กับหญ้า
<laughs> แม่น ครึ่งชีวิตแล้วล่ะ
ครับช่วงนี้เป็นไงการขายหญ้าเราขายดีไหม
ก็ แล้วแต่มื้อคือเก่า ลางมื้อก็ได้สองร้อย ลางมื้อก็ได้ร้อยหนึ่ง <laughs> ตามเวลามันยาม ยามฝน ยามฝนมันก็จะขายยากแหน่
ครับเดือนสิงหาช่วงไหนที่ราคาหญ้าและการขายหญ้าจะดีขึ้นครับผม
ฮ้วย ก็สิบ่ สิงหา กันยา ตุลาเนาะ ออกพรรษา ออกพรรษาแล้วพู้นล่ะ รอรอ อั่น พฤศจิกาไปพู้นล่ะ ธันวา มกราไปพู้นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ จั่งสิ อั่น ขายดี
ครับ
แบบเกี่ยวนำบ่ทันพู้นล่ะ คือปีกายนี่ล่ะ ปีกายก็ขายดีอยู่เดะ เขาเจ้าก็ขายดีอยู่
ช่วงนี้ก็พยุงไปก่อน
แม่น พอได้ซื้อ
ช่วงนี้ ช่วงนี้ดีที่น้ำฝนลงมา
จ้ะ
เราเราไม่ค่อยได้ใช้น้ำเท่าไหร่
เออ บ่ได้ค่อยได้รด
ครับ
บ่ค่อยได้รดได้หยัง
พื้นที่ปลูกหญ้าของแม่ตุ้ยเท่าไหร่ครับกี่ไร่ครับผมทั้งหมด
บ่แม่นสิสองไร่สามไร่อยู่บ่
ครับ
แต่ว่าปลูกก็บ่ทันได้แล้วปานใดดอก
ครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งใครผ่านมาก็แวะอุดหนุนกันได้นะครับผม ถนนเส้นดอนมะยางนะครับ
แม่น
ดอนมะยางสารแดงนะครับผม พื้นที่ตรงนี้ขอบคุณแม่ตุ้ยมากครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับวันนี้ครับพาทุกท่านมารับชมนะครับการเจริญเติบโตนะครับของหญ้ากินนีมอมบาซ่าในฤดู ต่างๆนะครับว่าเขาเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงปัญหาที่มักพบในช่วงนี้นะครับของหญ้ากินนีบอมบาซ่า ว่าพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ ในฤดูที่หญ้า เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับเราจะพบปัญหาอะไรนะครับเป็นคุณแม่เกี่ยวอยู่ด้านหน้านะครับเป็นฤดูฝนนะครับการเจริญเติบโตของหญ้าฤดูฝนนะครับค่อนข้างจะมีลำต้นที่ยืดยาวได้ดีนะครับผม คือสูงเร็วว่างั้นนะครับสูงเร็วนะครับผมแต่การแตกกอนะครับ ยังไม่ดีเท่า ฤดูร้อนและฤดูหนาวนะครับ ลักษณะของหญ้านะครับเขาจะยืดขึ้นได้เร็วแต่ไม่ค่อยขยายกอนะครับผม ในหน้าฝนนะครับผมได้ความรวดเร็วนะครับให้คุณแม่แกอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงที่ผมพูดไว้เมื่อกี้เป็นฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูร้อนมาลักษณะหญ้าเราเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ครับ การเจริญเติบโตครับผม
จะเริ่มเติบโตเร็ว แตกกอ ได้เกี่ยวเร็ว หน้าหนาวนี่ประมาณเดือนนึงจึงได้เกี่ยวแต่ว่าแตกกอหลายแต่ว่าดีหน้าหนาวนั่นได้เกี่ยวได้เดือนนึง
ครับ
แต่ว่าหน้าร้อนนี่ประมาณยี่สิบวันก็ได้เกี่ยวแล้วจะให้แตกกอเท่าหน้าหนาวมันก็ไม่เท่า เพราะมันเร็วงามเร็ว
แสดงว่าการเจริญเติบโตแต่กอดีต้องยกให้ฤดูร้อน
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก็ฤดูร้อนเนี่ยมันเร็วด้วย ได้เกี่ยวเร็ว
เกี่ยวเร็ว ถ้าเทียบ
ยี่สิบวันยี่สิบห้าวันก็ได้เกี่ยวเลย
อ่าผมจะไล่เรียงเป็นลำดับถ้าฤดูฝนที่เราเกี่ยวนะครับกี่วันได้เกี่ยว ดูแลดี
ฤดูฝนเหรอ
ครับที่เราเกี่ยวอยู่ตอนนี้
ที่เกี่ยวนี่ก็ประมาณยี่สิบห้าวันยี่สิบเจ็ดวัน
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนก็ประมาณยี่สิบสามวันยี่สิบสองวัน
ย่นลงมาอีก
เออเกี่ยวได้เร็วเพราะมันร้อน
ถ้าฤดูหนาว
ฤดูหนาวประมาณเดือน
ร้อนกันครับช่วงนี้ขนาดจะห้าโมงยังร้อนอยู่ต้องเข้าร่มก่อนนะคุณแม่นะ อ้าวที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี่คือดอกของหญ้านะแม่
ใช่
อ่า อยู่นอกพื้นที่นะครับผมอยู่นอกพื้นที่ เป็นดอกของหญ้าครับผม อันนี้เป็นของกินนี่บ้างนะครับแล้วก็กินนารีสีม่วงบ้างนะครับสายพันธุ์นะครับหญ้ากินนีมอมซ่าและกินนีสีม่วงนะครับ สืบเนื่องมาจากบางพื้นที่ก็จะ เปลี่ยนสายพันธุ์แล้วยังหลงเหลืออยู่ในบริเวณนี้ใช่ไหมคุณแม่
ใช่มันยังหลงเหลืออยู่ก็มี
ครับนี่แหละครับลักษณะดอก ปัญหานะครับที่จะพบ ถ้าเราไม่เกี่ยวออกเจอแน่นอน
เจอแน่นอนข้าวถอกต้นข้าวมันม่านตอนไหนก็ตอนนั่นละจ้า
ครับ
ออกดอกก็ซ้ำกันกับเขาเฮ้าละจ้า
ครับผม
ประมาณหนึ่งเดือน
อ่าถ้าเราไม่รีบตัดออก
ถ้าเออ ใช่ถ้าเราข้าวเราเหมือนข้าวแล้วนี่แหละ ถ้าข้าวออกตอนไหนหญ้าก็มันจะออกตอนนั้น
ถอกพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
ครับ นี่นะครับ แต่
ถ้าไม่เกี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้
มันเป็นปัญหาของคนปลูกขายนะครับแต่ถ้าคนผลิตเมล็ดพันธุ์ขายก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม ตัวนี้นะครับคืออยู่นอกพื้นที่แต่พูดให้ฟังหมายความว่าถ้ามันเกิดอยู่ในแปลงนะครับผมที่คุณแม่จะเกี่ยวเมื่อกี้มันจะเกิดปัญหาสำหรับคนที่ปลูกหญ้าขาย
ใช่ค่ะ
อ่านี่คือปัญหาที่พบนะครับฉะนั้นก็คือวิธีแก้ไขคือ
ต้องรีบเกี่ยวออก
เกี่ยวออกไป
ออกให้ทันอย่าเพิ่งให้ดอกดอก
ครับผม นี่นะครับผมครับเมื่อกี้เราก็ได้ชมว่าถ้าเขาปล่อยไว้นานนะครับหญ้าชนิดนี้ก็จะถอกดอกออกผลนะครับผมเป็นเมล็ดนะครับดูตรงนี้ก่อนครับผม พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ มันก็ปะปนกันทั้งกินนีมอมบาซ่าและกินนารีสีม่วงนะครับผมในพื้นที่ครับเขาจะถอกดอกนะครับผม นี่ครับ ย้อนแสงไหม นี่นะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับลักษณะดอกครับผม นี่นะครับ จะถอกเมล็ดถอกดอกออกมานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดก็ด้านหน้าครับเกี่ยวออกครับ นี่นะครับกำลังเกี่ยวอยู่เกษตรกรที่ปลูกหญ้าก็จะรู้ถึงเวลานะครับ จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตออกไป แน่นอนครับว่าหญ้าหน้าฝน อย่างที่คุณแม่แกแนะนำและผมพูดให้ฟังก็คือว่าหน้านี้เขาจะยืดได้เร็วนะครับผมยืดได้เร็วแต่การเจริญเติบโตการแตกกอจะไม่ดีเหมือน หน้าร้อนและหน้าหนาวนะครับ นี่นะครับผมแต่ยาวเร็วครับยาวเร็ว เกี่ยวไว้กี่วันก็ได้กลับมาเกี่ยวอีกแล้วนะครับผม นี่ครับ ดังที่พี่แกเกี่ยวอยู่ด้านหน้านะครับผม รอบนี้ได้กี่วันแล้วครับนี่ ตัดนี่ ถึงยี่สิบวันไหม เดือนหนึ่งแล้วยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลย สอบถามข้อมูลแล้วอยู่ที่หนึ่งเดือน เนื่องจากเวลานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันพื้นที่เยอะนะครับผมบางคนแปดไร่สิบไร่นะครับมันจึงเป็นปัญหาที่ตามมาในฤดูที่หญ้ายาวเร็วนั่นก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทัน ไม่ทันก็ต้องแยกออกไปอีกหลายแบบนะครับไม่ทันเพราะว่า หญ้าขายไม่ดีไม่มีออเดอร์เข้ามานะครับ ลำพังจะให้วัวให้ควายที่เลี้ยงไว้กินก็คงก็ยังเกี่ยวไม่ทันอยู่ดีนะครับ ทั้งมีทั้งข้อดีและข้อเสียในฤดูนี้นะครับ ข้อดีคือยาวเร็วครับข้อเสียคือ ไม่รู้จะไปขายให้ใครบ้าง <laughs> มันโตเร็วนะครับผมโตเร็วแต่ถ้าจัดการดูแลดีก็อย่างนี้เลยครับนี่ฝุ่นปุ๋ยในพื้นที่เยอะเขาก็ เจริญเติบโตได้ดีอย่างรวดเร็วนะครับ นี่นะครับเมล็ดดูเมล็ดก่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ห้ามไม่ได้นะครับห้ามไม่ให้เขา อ่า ถอกเป็นเมล็ดเหมือนกับข้าวนะครับห้ามไม่ได้นะครับฉะนั้นต้องเกี่ยวออกให้ทันแค่นั้นนะครับผมสำหรับการแก้ไขครับผม มาถึงอีกหนึ่งพื้นที่ครับปัญหาที่พบมักพบเลยนะครับผมในพื้นที่ที่ปลูกหญ้า ชนิดนี้อยู่คือหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับ คือหญ้าที่ขาดการดูแลเป็นเวลานานๆนะครับผม นี่ครับใบเหลืองซีดนะครับ ใบจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมค่อนข้างจะเหลืองนะครับ ใบไม่เจริญเติบโตเต็มที่ครับใบลีบเล็ก แต่ลำต้นยังยืดอยู่นะครับลำต้นยังยืดอยู่ ลักษณะลำต้นยังยืดได้ดี เพียงแต่ว่าใบจะเหลืองนะครับผม ถึงจะยืดแต่ลำต้นก็ลีบเล็กนะครับ ลีบเล็กอยู่เท่าที่ทุกท่านเห็นกับผมในคลิป นะครับ แต่ปัญหาที่จะแก้ไขได้ดีที่สุดก็ตัดออกเหมือนกันครับ แต่การตัดออกมันก็ขึ้นอยู่กับที่ผมแนะนำว่าบางพื้นที่ปลูกเยอะนะครับผมปลูกเยอะอ่า ถึงจะไปให้วัวให้ควายที่เลี้ยงอยู่นะครับ ไปกินยังไงมันก็กินไม่ทันครับมันโตเร็วนะครับผมข้อดีคือโตเร็วนะครับหน้านี้ ดูครับผมใบเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปัญหาที่มักพบ แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบด้านการยืดนะครับ ปัญหาที่พบก็คือใบลีบเล็ก ใบเหลืองนะครับ ลำต้น ไม่อวบเต็มที่ และมีลำต้นที่ค่อนข้างแข็ง นะครับอาจจะเป็นหญ้าแก่นะครับผม อาจจะเป็นหญ้าแก่เพราะเกี่ยวไม่ทันนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม ดูลักษณะจะขึ้นข้อแล้วนะครับผมแสดงว่าเป็นหญ้าที่แก่อยู่เกี่ยวไม่ทันแข็งเลยครับ แข็งปึ๊กเลย นะครับผม แต่กอไม่ได้ด้วยครับแต่กอไม่ดีนะครับช่วงนี้แต่ลำต้นยืดนะครับ นี่คือพื้นที่ที่เคยให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเขาเป็นประจำนะครับเขาจะช็อตไปเองนะครับช็อตไปเอง เมื่อเราไม่ได้เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยลงในพื้นที่นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็รีบเกี่ยวออกนะครับผม เกี่ยวออกแล้วก็ ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับหญ้ากินีมอมซ่านี่คือปัญหานะครับปัญหาแต่มันแก้ได้นะครับปัญหาแก้ได้อยู่นะครับเพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยมันอยู่ที่ สถานการณ์โอกาสนะครับการตลาดด้วยนะครับบุคคลด้วยว่าช่วงนี้ เขาต้องไปทำอะไรนะครับเนื่องจากว่าหญ้าขายไม่ดีก็ต้องแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วนะครับเมื่อถึงฤดูที่หญ้าขายดีก็กลับมาฟื้นฟู เป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ สำหรับปัญหาของหญ้ากินนีมอมาซ่าในช่วงนี้นะครับผม ฤดูฝนนะครับก็คือเกี่ยวออกแล้วก็ เพิ่มการดูแลในแปลงที่ส่วนที่ต้องการคงไว้เพื่อจำหน่ายนะครับ เพราะว่าหญ้าจากทางธรรมชาติก็เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับฤดูฝนนะครับผม ปัญหาที่แก้ไขได้ดีสุดก็คือเกี่ยวนะครับผม เกี่ยวออกไปนะครับ ป้องกันหญ้านะครับ ถอกเมล็ดด้วยนะครับช่วงนี้จะเป็นฤดูที่ถอกเมล็ดนะครับ รวมถึงรักษาสภาพ หญ้าไว้นะครับ ถ้าหญ้าแก่เกินไปไม่รีบเกี่ยวออกมันก็ไม่ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตรอบต่อไปนะครับผม นี่ครับ เกษตรกรแถวนี้ก็ยังเกี่ยวนะครับเกี่ยวออกไปบางพื้นที่ก็ให้พี่น้องนะครับนำเครื่องตัดหญ้ามาเกี่ยวออกไปนะครับ เพราะบางบางเจ้านะครับปลูกเยอะนะครับ อย่างคนไม่มากนี่ก็ประมาณ สองถึงสาม ไร่นะครับแต่ถ้าคนเยอะก็ เจ็ดแปด ไร่นะครับ เกี่ยวไม่ทันนั่นแหละครับ อยู่ที่การตลาดเพราะช่วงนี้มันก็ขายไม่ค่อยดีอ่าบางท่านก็เลี้ยงวัวควายอยู่นะครับแต่ว่า นำไปใช้เลี้ยง มันก็ยังไม่ทันอยู่ดีนะครับ คือช่วงนี้กินไม่ทันครับเขาโตเร็วนะครับหน้าฝน ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับพามารับชมนะครับปัญหาที่มักพบนะครับของหญ้ากินนีมอมบาซ่าในฤดูที่เจริญเติบโตเร็วและการเจริญเติบโตของแต่ละฤดูแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยู่นะครับรับชมคลิปเป็นประจำหรือท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ